คือซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลทำผลงานได้โคตรดีนะครับ ดีมากๆเลยในมือของอาร์เนสล็อตนะ แล้วก็เป็นนักเตะที่แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยอาร์เนสล็อตดึงตัวมันน้อยมากแล้วกันนะ คือใช้ดึงนักเตะแค่ คนเดียวเองใช่ไหมครับที่จริงๆซื้อมา 2 แต่ว่าในประตูของบาเลนเซียยังไม่มา คนที่มาแล้วก็คือเฟเดริโกเคียซ่าใช่ไหมเล่นตัวรุกฝั่งขวาก็คือมาทดแทน โมเมดซาร่านั่นเอง ซึ่งพอมาปุ๊บก็ที่เขาพูดกันเป็นผอโรงพยาบาลนะ เจ็บบ่อยเหลือเกินนะฮะสำหรับเฟเดริโกเคียซ่านะ แต่หลักๆก็ไม่มีใครเลยที่อาร์เนสล็อตดึงมานะครับแล้วก็ทำผลงานเป็นที่ 1 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่ 1 ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ตอนนี้เข้ารอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพแล้วโอเคแหละอาจจะแพ้นัดแรกแต่ว่านัดต่อไปเล่นที่แอนฟิลด์ผมว่าก็ยังอยู่ในมือของลิเวอร์พูลอยู่รวมถึง FA คัพก็ผ่านเข้ารอบแบบสบายๆประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็คือ 4 แชมป์ก็มีลุ้นทั้งหมด แล้วก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเป็นทีมที่ตอนนี้ขึ้นมาลุ้นแชมป์ทุกรายการแบบปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะ แต่ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะในซีซั่นนี้คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน คือมุมมองมันจะไม่เหมือนกับซิตี้ไม่เหมือนกับแมนยูนะ คืออย่างนี้แมนซิตี้เนี่ยต้องเสริมเพราะว่าฟอร์มการเล่นไม่ดีแมนยูเนี่ยต้องเสริมเพราะว่าระบบการเล่นเนี่ยต้องซื้อนักเตะที่เข้ากับระบบ แต่ส่วนลิเวอร์เนี่ยถ้าจะคุยเรื่องแค่มกราเนี่ยการเสริมผู้เล่นของลิเวอร์มันไม่เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นไม่ดี มันไม่เกี่ยวกับระบบการเล่น แต่การเสริมของลิเวอร์มันเกี่ยวกับเรื่องเดียวครับ คือมันเกี่ยวกับการที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นทุกแชมป์ ทุกคนต้องเข้าใจผมว่าลิเวอร์พูลกำลังลุ้นทุกแชมป์ squad นักเตะตอนนี้ คือมันมี พี่ๆที่มาแลกเปลี่ยนแบบนี้กับผมเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ผมพูดถึงตลาดซื้อขายนักเตะคือเขาบอกว่า squad นี้ของลิเวอร์พูลเพียงพอต่อการลุ้นทุกแชมป์ในซีซั่นนี้ แล้วผมก็พูดไปกับพี่เขาว่า คือผมพูดเขาว่าพี่ฟังแบบให้แลกเปลี่ยนกันผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่รู้ไหมว่าถ้านักเตะชุดนี้นะผมสามารถแบบพูด11ตัวจริงตัวหลักของแบบลิเวอร์ได้เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนเวอร์เกอร์ในประตูใช่ไหม ขวาเทน ซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันกองกลางเป็นโกนาเต้เอ้ยเซนเตอร์แบ็กเป็นโกนาเต้กับเวอร์จิลฟานไดมิดฟิลด์3คนกาเวนแบกแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลใช่ไหมแล้วก็ตัวรุกซาร่ากักโปดีอาร์สหรือว่าโจต้าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่เจ็บแล้วเขายืนระยะได้ยาวๆอ่ะ ผมการันตีว่ายังไงก็มีลุ้น4แชมป์ไปยาวๆแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันมียุคนึงที่ลุ้น4แชมป์เหมือนกันในยุคของเจอร์เก้นคล็อปจำกันได้ใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายเหมือนได้กี่แชมป์อ่ะมันเหมือน1หรือ2สักอย่างนี่แหละ ทุกคนเชื่อไหมเหตุผลมันคือ squad มันไม่เต็มทีมทุกคนเหตุผลมันเป็นเรื่องนั้นเรื่องเดียวเพราะว่าพอมันเดินระยะไปเรื่อยๆเนี่ยนักเตะมันเกิดอาการล้านะผมไม่ได้บอกว่าอาการเจ็บนะมันเกิดอาการล้าแล้วทุกคนต้องเข้าใจว่านักเตะเนี่ยเล่นติดต่อกัน10แมตช์แล้วจะเล่นดีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยทุกคนนะต้องเข้าใจตามตรงก่อนมันก็จะต้องมีแบบบางแมตช์ที่มันดูแบบมันนี้ไม่เข้ามันนี้มันขัดใจอ่ะมันมีนะครับทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมชาติของฟุตบอลเกมกีฬาอยู่แล้ว แต่ทีนี้ squad ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเรามาเจาะเป็นตำแหน่งนะผมว่าในประตูไม่ต้องมีคาเลเฮอร์มีอาริซองเบเกอร์เพียงพอจบตัดไปตำแหน่ง ส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยในมุมผมมองว่ามันยังน้อยอยู่เพราะตอนนี้เนี่ยมีมาโกนาเต้ตอนนี้โกนาเต้เนี่ยหลังจากหายเจ็บมาฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางรวมถึงโอเคตอนนี้เดอะแบกคนเดียวคือเวอร์จิลฟานได แล้วคำถามคือแล้วคนที่คู่กับฟานไดตอนนี้มีโกนาเต้ที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางแล้วโจโกเมสตอนนี้เจ็บแล้วตอนนี้มีจาริลคอนซ่าแล้วคอนซ่าก็ผมว่ายังขึ้นมายืนระยะคู่กับฟานไดยังไม่ได้ขนาดนั้นคำถามคือมันจำเป็นไหมคือความจำเป็นคือถ้าเป็น โกนาเต้ต่อแล้วโกนาเต้ไม่เจ็บแล้วฟอร์ม top ผมว่า4แชมป์มันมีลุ้นอยู่ทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่า squad มันไม่เต็มเนี่ยในแผงเซนเตอร์แบ็กทุนพอเข้าใจผมใช่ไหมเราคุยกันแบบภาพง่ายๆ ดังนั้นผมเลยมองว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลควรจะต้องเติมเอาตำแหน่งที่1มาฝั่งแบ็กขวาแบ็กซ้ายกันบ้างแบ็กขวาตอนนี้คือเต็มเพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เพิ่งหายเจ็บมาใช่ไหมเทรนเนอร์เซนเดอร์อาโนก็โอเคตอนนี้รุ่นๆดอนๆเรื่องสัญญาอยู่แต่ผมคิดว่าถ้าจะไปมาดริดจริงๆต้องไปจบซีซั่นเขาไม่จบมกราหรอกนึกออกไหมครับเพราะว่าลิเวอร์ยังอยู่ทุกแชมป์อัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นในมุมผมนะ ซึ่งผมคิดว่าฝั่งขวาไม่ต้องไปแตะอะไรเยอะเพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ก็เล่นได้ดีสลับกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนพอไปได้อยู่ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยผมคิดว่าต้องหาคนมาเล่นเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีซิมิคาร์ก็จริงแล้วก็มีแอนดรูโรเบอร์สันก็จริงแต่2คนนี้เนี่ย คือยกตัวอย่างแค่แอนดรูโรเบอร์สันก็พอแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ peak เหมือนสมัยก่อนแล้วส่วนซิมิคาร์เนี่ยผมว่าตอนนี้ฟอร์มเขาก็ยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรขนาดนั้นหรือว่าแบบที่จะมาเป็นตัวหลักยืนแทนแอนดรูโรเบอร์สันไม่ได้เป็นขนาดนั้นแล้วกันนะครับผมก็เลยมองว่า ผมว่าฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลควรต้องเติมในมกรานะผมไม่ได้พูดถึงจบซีซั่นนะเพราะว่าเราสนใจแค่ว่าถ้าลิเวอร์พูลจะต้องเดินบนเส้นทางลุ้น4แชมป์เนี่ย มันจะต้องเติมนะครับเพราะถ้าไม่เติมเนี่ยเดี๋ยวมันจะขาดพอมันขาดเนี่ยฟอร์มมันหายได้ทุกคนคือมันเคยมีแมตช์หนึ่งในแมตช์เจอเซาท์แฮมป์ตันบอลคาราบาวมั้งที่ rotation หมดเลยอ่ะโอ้โหส่งผลมากนะครับส่งผลมากดังนั้นผมว่ามัน คือผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าอาร์เนสล็อตมาด้วยระบบใหม่เหมือนกันโอเคแหละอาจจะยืน formation เดียวกับเจอร์เก้นคล็อปแต่วิธีการเล่นไม่เหมือนกันดังนั้นนักเตะก็ต้องเข้าใจวิธีการเล่นซึ่งนักเตะที่เข้าใจวิธีการเล่นจริงๆล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะหลักถ้านักเตะรองตอนนี้ยังเข้าใจได้ไม่มากเท่านักเตะหลักแล้วกันผมแชร์อย่างนี้ดังนั้นการเสริมทีมมีผลสำหรับผมนะคือเสริมนักเตะที่เข้ากับระบบของอาร์เนอร์จริงๆให้อาร์เนอร์เขาเลือกเองอ่ะอันนี้ผมว่าเหมาะสมอ่ะผมโยนให้ก่อน2ตำแหน่งนะคือเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับต่อไปมามิดฟิลด์กันบ้างมิดฟิลด์เนี่ยผมสรุปเลยมิดฟิลด์ไม่ต้องเสริมมีใครบ้างเคอร์ติสโจนกาเวนแบกเนี่ยกลับมาแจ้งเกิดเคอร์ติสโจนก็แจ้งเกิดโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์สำหรับผมเพียงพอแล้วก็มีอะไรอะฮาวิเอเลสด้วยดังนั้นสำหรับผมไม่ต้องเติมเลย แล้วก็มาตัวรุกฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่าดิโก้โจต้าก็เล่นได้ถูกไหมลุยดีอาร์เนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วดิโก้ โคดี้กัปโปยืนพื้นอยู่แล้วสำหรับผมไม่ต้องเติมส่วนกองหน้าถ้าถามผมนะไม่ต้องเติมยังพอถูถูไถไถได้อยู่เพราะว่าโอเคแหละต่อให้ดาร์วินนูเนสเนี่ยฟอร์มจะ ไม่เปรี้ยงป้างแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วอาร์เนสล็อตเขาก็ชอบใช้ ลุยดิอาร์ตเป็น false nine รวมถึงใช้เดียโก้โจต้าเล่นได้ดังนั้นผมว่ากองหน้ายังไม่จำเป็นในเดือนมกรานะแต่วงเล็บตัวใหญ่ๆเลยนะครับว่าโคตรจำเป็นในซัมเมอร์นะซัมเมอร์ผมคิดว่าต้องดึงแน่นอนในมุมผมนะครับผมคิดว่าต้องหาตัวมาแทนแล้วก็ปล่อย ดาร์วินนูเนสแต่ว่ามันอีกนานไม่คุยเรื่องนี้ก่อนโอเคไหม แต่อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมคิดว่าแม่งต้องเสริมว่ะทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมนะคือตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาเว้ยหรือตำแหน่งของโมฮาเหม็ดซาร่านั่นเองไม่ได้บอกว่าหานักเตะมาแทนโมซาร่านะแต่ผมกำลังหานักเตะมาช่วยหน่อยครับบังโมตอนนี้ 3-2 นะทุกคนแล้วทุกคนต้องเข้าใจภาพง่ายๆก่อนว่าหลังจากนี้การแข่งขันหลังจากนี้มันแม่งจะเข้มข้นมากขึ้นครับเพราะมันคือช่วงโค้งท้ายๆแล้วนึกออกไหมคือมันจะตัดสินอะไรหลายอย่างคือมันตัดสินจากหลังจากนี้เป็นต้นไปดังนั้นเนี่ยความเข้มข้นทีมที่แม่งหนีตกชั้นมันจะเล่นแบบบ้าคลั่งเลยเพราะมันไม่อยากตกชั้นส่วนทีมที่ลุ้นแชมป์ตอนนี้คือก็ต้องเล่นเพื่อคว้าเก็บคะแนนดังนั้นมันจะเข้มข้นกว่าต้นลีกแน่นอน แล้วรวมถึงการเข้ารอบลึกๆ16ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตอนนี้รอบรองเห็นไหมสเปอร์แม่งพลิกชนะลิเวอร์ได้อะไรเงี้ยมันคือความเข้มข้นของเกมดังนั้นถ้าไม่มีนักเตะมาช่วยโมซาร่าเนี่ยตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตอันนี้ผมพูดไปก่อนคือซาร่าเนี่ยทุกคนเขาใช้แรงน้อยกว่ายุคเจอร์เก้นคล็อปก็จริงแต่สมมติลองคิดกลับกันว่าถ้าสมมติเกมมันขาดแล้วอ่ะแล้วสมมติว่าเอาซาร่าออก สมมติมันขาดแบบผลต่าง2ประตูแล้วเอาซาร่าออกแล้วเอาซาร่าออกแล้วมันยุบขึ้นมาล่ะมันก็กลับอาจจะมีตีเสมอได้ถูกไหมครับดังนั้นการเสริมคนมาแทน คนมาช่วยซาร่าผมว่าดู make sense ดีเพราะว่าเฟเดริโอ เคียซ่าเนี่ยคำถามเขาจะเจ็บอีกเมื่อไหร่แล้วตอนนี้ต่อให้เขาทำฟอร์มไม่ดีเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เขาอาจจะฟิตกลับมาแล้วเนี่ย แต่ฟอร์มมันก็ยังห่างกับซาร่าอยู่คือรอยต่อมันยังห่างกันชัดเจนอยู่ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็ยืมก็ได้ไหมสักอย่างอะทำอะไรก็ได้เพื่อดึงคนมาช่วยซาร่าหน่อยในมุมมองผมนะแฟนๆลิเวอร์คิดว่ายังไงก็แชร์กับผมได้แล้วกันนะครับ โรเบอร์สันโรยๆไปแล้วครับใช่พี่ผมก็เลยมองว่าแบบลิเวอร์ต้องหาหน่อยจริงๆลิเวอร์มีข่าวกับแอนโทนีโรบินสันนะครับก็คือแบ็คของฟูลแบ็คของฟูลแลมนะแต่ก็อยู่ข่าวก็เงียบไปนะครับ อยากได้แบ็คซ้ายกับเซนเตอร์ใช่ไหมเหมือนคิดเหมือนผมเลยพี่ไดมอนด์ใช่ไหมครับใช่ไหมครับพี่เบื่อ FSG มากไม่มีความทะเยอทะยานเลยคือ FSG เขาขี้งกอ่ะพี่ love มาเวล <laughs> เขาขี้งกอ่ะในมุมผมอ่ะแล้วทีนี้เขาปล่อยแบบนี้คือมันอันตรายนะเพราะว่าลิเวอร์กำลังมาดีโคตรๆเลยนะครับในการแบบสามารถเป็น triple แชมป์ก็ได้ double แชมป์ก็ได้หรือว่าแม่งจบ4แชมป์ซีซั่นนี้เลยก็ยังได้ขอแค่แบบ เสริมนักเตะให้มาช่วยกันหน่อยอ่ะนึกออกไหมตอนนี้ไม่ได้เสริมนักเตะมาแทนนะมาช่วยกันหน่อยผมว่าถ้าเอาสมมติยกตัวอย่างแล้วกันเอาแอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมมาเป็นสัญญายืมตัวก็ได้ผมว่าเดี๋ยวโรบินสันอาจจะกลับมาแจ้งเกิดก็ได้นึกออกไหมเฮ้ยอีเหี้ยกูมีคู่แข่งว่ะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ได้ ซาร่าเจ็บนี่ถูกต้องใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่อยากได้แบ็กซ้ายตัวเดียวเลยในเดือนนี้ ก็มองได้ก็มองได้ผมมองไว้ที่3ตัวนะที่ผมบอกแบ็กซ้ายเซนเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวรุกฝั่งขวา แต่ถ้าให้ผมเรียงลำดับนะ ผมเรียงแบบนี้ทุกคน ตัวรุกฝั่งขวาเนี่ยผมให้ความสำคัญอันดับ 1 ครับผม อันดับ 2 คือวิงแบ็กแบ็กซ้ายนะ แล้วก็อันดับ 3 คือเซนเตอร์นะครับ ทุกคนต้องเข้าใจว่าโมฮาเหม็ดซาร่าแม่ง 3-2 แล้วนะครับ 3-2 แล้วนะ ในมุมมองผมนะ แล้วตอนโอเคแหละ รูปแบบการเล่นของซาร่าตอนนี้คืออาจจะไม่ได้ press หนักแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนที่แทบไม่ต้องวิ่งอยู่แล้วนะในแดนรุกนะครับ ก็ให้กับกักโปให้แบบ ดูดีอาร์ตวิ่งแทนนะ ซาร่าก็เป็นจังหวะสวนกลับเอา แต่ว่า คือสุดท้ายทุกคนมันมีอะไรเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับ แล้วซาร่าก็ต้องยอมรับว่านี่คือแบบเป็นคนที่สามารถแบบเปลี่ยนผลการแข่งขันของลิเวอร์ได้ทุกนาทีเลยดังนั้นเนี่ยต้องประคบประหงมเขาดีๆ คือไม่ต้องหาคนมาแทนเขาหรอก แค่หาคนมาช่วยเขาก็พอ ส่วนข้อสรุปที่ผมจะพูดให้ฟังนะ คือสิ่งที่ผมจะบอกก่อนว่าถามว่าตอนนี้ลิเวอร์สนใจใครไหม นี่คือข้อสรุปของผมนะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่ผมแบบทำข้อมูลให้ทุกคนแล้วกัน ผมสรุปแบบให้ทุกคนเข้าใจง่าย ๆ เลยนะทุกคนนะ คือผมมีความรู้สึกลึกๆในใจเลยนะทุกคนนะว่าลิเวอร์พูลซีซั่นนี้เอามกรานี้แหละ ผมคิดว่า FSG จะไม่เสริมว่ะ ในมุมมองผมนะ ผมคิดว่าเขาจะไม่เสริมนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยซิมิคาร์ดกับโรเบอร์สันก็พอแล้วนี่ถูกไหมครับ แล้วเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้โกนาเต้ก็กลับมาแล้วนี่ถูกไหมครับ แล้วก็มีฟันไดอีกในมีคอนซ่าอีกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็มีโจโกเมสที่ก็กำลังจะกลับมาในอีกประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าก็ยังพอนี่ถูกไหมครับ แล้วยิ่งรวมถึงตัวรุกฝั่งขวาเนี่ยตอนนี้เคียซ่าก็หายเจ็บแล้วเนี่ย คือ FSG เวลาเขามองมันไม่ได้มองเหมือนคนมันพรีเมียร์ลีกแม่งแข่งน้อยกว่าเพื่อนหนึ่งนัด ถ้าชนะก็คือห่างเพื่อน9แต้มแบบเนี้ย แล้วไหนจะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เข้ารอบแบบชิวๆไม่ต้องไปเพย์ออฟอะไรเงี้ย แล้วรอบชิงชนะเลิศก็กลับไปเล่นรอบรองชนะเลิศแม่งกลับไปเล่นแอนฟิลด์อีกอะแล้วเอฟเอคัพอีกอะอะไรเงี้ย คือมันตอนนี้ที่ทางลิเวอร์มันดูดีมากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในระดับสูงแบบเป็นแบบ top team top โลกแต่จบซีซั่นนี้ได้เลยอะไรเงี้ย ดังนั้น เรื่องนี้สำหรับผมนะ ในมุมมองผมนะแบบแฟนๆลิเวอร์ลองแชร์แล้วกัน คือในมุมมองผมผมคิดว่ามันต้องเสริมว่ะ แต่แค่กลัวแบบลึกๆลึกๆความรู้สึกลึกๆ คือ FSG เขาจะเลือกที่จะไม่เสริมนะ ผมกลัวเรื่องนี้จริงๆกลัวเรื่องนี้จริงๆ แล้วมันมีความเป็นไปได้ด้วยอะดิในมุมผมนะ ในมุมผมมันเหมือนจะมีความเป็นไปได้ด้วยว่า FSG จะไม่เสริมด้วยนะครับ เพราะว่าข่าวแบบดูเงียบมากๆเลยสำหรับ ลิเวอร์พูลนะ ถ้าถามผมนะทุกคน